วิธีการใส่กางเกงยีนสีน้ำเงินเข้มให้ดูมีมิติมากขึ้น ในคลิปก่อนๆเนี่ยที่ครูเคทเคยสอนเนาะก็อาจจะใส่อะไรที่มันดูเรียบง่าย ตอนนี้ก็ยังเรียบง่ายอยู่ <laughs> แค่อยากจะยกระดับความเรียบง่าย ให้ดูมีความพรีเมียมมากขึ้น ลุคที่1ครูเคทใส่เป็นเสื้อซาตินสีขาว แล้วครูเคทก็ปลดกระดุม ถลกแขนเสื้อ ใส่เป็นรองเท้า sling back shoes หรือรองเท้าที่เปิดส้นหัวแหลมแบบนี้ เห็นไหมแค่นี้ก็ดูเก๋มากๆแล้ว สาวฝรั่งเศสเนี่ยชอบแต่งตัวแนวๆนี้กันมากเลย แต่วันนี้ครูเคทจะมา elevated basic ก็คือการยกระดับเสื้อผ้าเรียบง่าย ให้ดูพรีเมียมมากขึ้น เอาแขนเสื้อลงได้นะคะ แล้วก็สวมเป็น blazer สีขาวทับ blazer สีขาวช่วยยกระดับการแต่งตัวของคุณได้มากๆเลย และอีกสิ่งหนึ่งคือความ contrast หรือความขัดแย้งของเนื้อผ้า เนื้อผ้าซาตินด้านในกับข้างนอกเป็นลินินผสมคิดว่ามันทำให้การแต่งตัวของคุณนั้นมันดูมีมิติมากขึ้น ลุคที่2ครูเคทใส่เป็นเสื้อเชิ้ตผ้าลินินสีฟ้า ถ้าแต่งแบบนี้ก็คือเป็นการแค่ใส่เสื้อผ้า แต่ครูเคทอยากมา styling ให้ทุกคนดูนะ ว่าการที่คุณมีเสื้อผ้า basic อยู่ในตู้เนี่ย คุณสามารถมาเล่นสนุกกับการแต่งตัวของคุณได้อีกมากมายเลย ขอนำชายเสื้อเข้ามา tuck in เข้าไปในกางเกง เห็นไหมว่าเสื้อเชิ้ตผ้าลินินเนี่ยแป๊บเดียวมันยับง่ายมากๆเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณใส่เสื้อเชิ้ตผ้าลินินเนี่ย คุณจะต้องทำใจนะว่ามันจะเกิดรอยยับแบบที่เป็นธรรมชาติ แต่เนื้อผ้ามันเนี่ยมันจะสามารถใส่แล้วระบายอากาศได้ดี ที่เรียกภาษาอังกฤษว่า breathable ครูเคทขอใส่เป็นเสื้อ blazer ผ้าทวิตนะคะ การเล่นสนุกกับเนื้อผ้าที่แตกต่างกันเนี่ยมันสามารถช่วยสร้างมิติในการแต่งตัวของคุณได้น่าสนใจมากๆเลยนะลุคนี้ครูเคทใส่เป็นรองเท้าส้นสูงหัวแหลมสีขาว จริงลุคแบบนี้ก็สามารถใส่ไปทำงานก็ได้นะ เรียบร้อยดี ลุคสุดท้ายลุคนี้ครูเคทใส่เป็นเสื้อสเวตเตอร์สีน้ำตาล ซึ่งครูเคทชอบคู่สีนี้มากๆเลย น้ำตาลกับน้ำเงินเข้ม เวลาคุณใส่เสื้อสเวตเตอร์เนี่ยก็อย่าลืมถลกแขนเสื้อนะ เสื้อบางแบบเนี่ยมันใส่แบบเขาเรียกว่า half tuck in ก็สวยแค่นี้ครูเคทว่ามันก็ดูเก๋ดูชิคดี แต่อีกแนวหนึ่งคือให้คุณ tuck in เข้าไปทั้งหมดเรียก full tuck in คุณสามารถเลือกแบบที่คุณชอบได้เลยนะ มาเรียนกับครูเคทเนี่ยไม่มีอะไรที่ว่าต้องทำแบบนี้เสมอไป คุณสามารถเลือกแนวที่คุณ ชอบแล้วก็เหมาะสมกับรูปร่างของคุณได้เลย ลุคนี้ครูเคทขอใส่เป็นรองเท้าโลเฟอร์สีขาว มันดูชิลแต่มันดูมีอะไรบางอย่าง ครูเคทชอบลุคนี้มากๆเลยเพราะครูเคทรู้สึกว่ามันดูเหมือนชิลๆแต่มันมีความน่าสนใจด้วยการเลือกคู่สีขึ้นมาอยู่บนตัว คือน้ำตาลกับน้ำเงินเข้ม แล้วมันทำให้เสื้อผ้า basic ของคุณเนี่ยมันมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้ คุณจะค้นพบเลยว่าเสื้อผ้าทุกตัวที่คุณซื้อมา จะสามารถนำมา mix and match และเกิดประโยชน์สูงสุด ขอให้ผู้หญิงทุกคนนั้นมีความสุขกับการแต่งตัวนะคะ